ผู้ชายผู้เดียวบ่ลงโหลด
สามคนเป็นผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
ซองละ5 บาท
ผงฟอก
แม่ก็เลยว่าสิซอยจัก10 บาท เอาสามซองเอาให้สามซองก็สิรางวัล สี่กับหัน
แล้วชิ้นแรกรางวัลที่ฉีกฉลากนะ
เดี๋ยวถ้าเวลาจะน้อยเปล่า
เราต้องแล่นเข้าไปเอาเงินออกมาให้
ยายพญานั่นก็จะว่าเว้าอยู่ไสบุต้องไปถามตัวก็เลยว่าคือว่าอยู่เอามันมีอยู่บ่แบบนี้ก็เลยว่าอยู่ดอกในใจน่ะล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าให้
ยาฟาดแล้วแม่แต่ว่า
ที่สุดก็ได้ลูกสาวที่อยู่ภูเขียว
หมู่บ้านนี้ น่า
ไหนไหน
บ่แม่น
สวยสู้พี่ไม่ได้
ใช่
ลงมาดอก
สวยสู้หนูไม่ได้หรอกพ่อ
เออก็ว่าสวยสูบ่ได้แล้วจะลงรูป
เป็นราคาเท่าไหร่
เขาเอารถมาไว้อยู่หลังคงให้ตรงหน้าจะเอาแบบ ต้องเขาแล้วบ้าน
มันฟรีมาเลย2,000
ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ มันหลอก
ว่าที่แรกด้านหนึงมันมีราคาไปยังงั้นพอกันทุกขนาดกาเลยเว้านะ
คนนั้นกับเขาว่าไงคือกับหนูกับพ่อสิครับเบิ้งเบิ้ง
บ่มีแต่เพิ่นมาโฆษณาผงซักผ้านี่แหละจ้ะ ว่ามาโฆษณาผงซักผ้าโปรโมชั่น ใหม่ ก็เลยว่าคือว่าอยู่เอามันมีอยู่บ่แบบนี้ก็เลยว่าอยู่ดอกในใจน่ะล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าให้ซอย
เอามาเอาเผาจังหน่อยนะมัน
<laughs> มันว่าค่าบ่แพงนะว่าซองละ5 บาทแหม่ แม่ก็เลยว่าสิซอยจัก10 บาท แต่ว่าบ่มีเงินดอกในกระเป๋านั่นน่ะขายมันก็บ่ทันได้ วันนี้ก็เลยว่าบัตรซอยแล้วว่าเอาเงินให้อัน ผงซักผ้ามามันว่ามีรางวัลสีกออกเบิ่งนั่นแหม สีกออกเบิ่งว่าเลยว่าถือเตาแก๊ส สองหัวราคา2,000บัดสีกันที่สองอีกก็เลยถือกันเตาย่างเตาอบ ว่าราคา2,000คือกันก็เลยหันไปบอกกับพ่อใหญ่นี่ว่า ก็เบิดหลายแล้วว่ะ ก็เลยเศร้าเท่านี้ตัวว่าเลยว่าจังซี่
ค่ะ
ค่ะเศร้าก็บ่เป็นหยังก็ว่าซั่นว่า บัดขึ้นรถไปแล้วมันสิต้มอยู่ผงซักผ้าที่เฮาซื้อน่ะมันบ่ให้แหม มันคือบ่ให้เฮาหรอ มันฟ้าว
หมายถึงว่า ผงซักผ้าที่มาแนะนำเราว่าซองละ5 บาทอ่ะ
จ้าบ่ให้
ไม่ได้ให้
บ่
ฉีกสลากรางวัลแล้วก็เอาผงซักผ้ากลับ
จ้า บ่ให้แหมไปฮอดเฮียนบ่ลงให้แหมให้แตะของอันที่ว่าเอาเงินแหม2,000อย่างละ2,000แหมเป็น4,000เนาะมื้อนั้น
2 ชิ้น 4,000
จ้า
แต่ผงซักผ้าที่แนะนำเราไม่ได้ให้เรา
บ่จ้าบ่ให้
แล้วแม่จ่ายตังค์10 บาทเข้าไปยัง
บ่ใจกำอยู่ แล้วก็ฟ้าวขึ้นรถไปเมียบ้านไปเอาเงิน
ค่ะ แล้วคนที่มาเสนอสินค้าให้เรานี่มากี่คนแล้วขายสินค้าให้แม่อยู่ตรงไหนอะคะ
อายุก็ตบหน่อยจังหน้าเลยจ้ะ
มากันกี่คนคะแม่
มาสามแต่ว่าผู้หนึ่งนั่งถึงโหลดบ่ลง
คนที่ไม่ลงจากรถเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้น้อยๆดอก ย่างเขามากกับวัดดีเฮาบุลาถามทาอันทานี่ว่ามีลูกชายลูกหยังบ่บุละ เว้าไปน่ะล่ะ เว้าท่านั้นท่านี้อยู่กันเลยเอาไปมาก็เลยฟัง
อืม
ไปฟังมาก็เลยอ้อยลอยไปน้ำก่อน
แล้ว จนถึงเวลานี้ รู้แล้วยังคะว่าตัวเองถูกหลอกหรือว่ายังไงคะ
ก็ได้ยินข่าวว่าผู้นั้นผู้นี้ก็เลยว่าคือว่าถูกหลอกอยู่จ้ะ
อ่า
มันบ่แม่นมีแต่สันเด้ มันมีหลายคนอยู่นะ
หมายถึงในหมู่บ้านเดียวกันนี่เหรอคะ
จ้า มันมี3
ถูก
คนพุ่นแหม
อืม
ไปเฮียนงานเว้ากันพ้อกันเลยถามกันนะ
จาก ค่ะ ค่ะจากการที่แม่ได้ถามเพื่อนบ้านน่ะ เขาโดนเสนอขายหรือเสนอสินค้ายังไงอะคะเหมือนกันกับเราไหม
ก็ตอนนั้นก็อันสินค้าเดียวกันนี่แหละแต่ว่าแต่เขาสิเว้าวางได้เนาะไปหาผู้อื่นก็ได้แต่ว่ากับแม่เขาก็เว้าทางจังซี่ล่ะก็เว้าจังซี่ล่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะผู้หญิงกับผู้ชายที่มาหาแม่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังจำหน้าตาเขาได้ไหม
เพราะงี้นี่เราจำผู้หญิงผู้นั้นได้อยู่แต่ว่าผู้ชายบ่ลงรถฉันก็เหลียวเบิ่งแบบเดียวล่ะขี่รถไป
อืม อืม
ฮอดเฮียนแล้วก็ฟ้าวเอาเงินให้เขา
ค่ะ ตอนนี้สินค้าที่เราเสียเงินไป4,000ได้ใช้บ้างหรือยัง
ใส่ ดังไฟหลายเที่ยแล้วล่ะจ้าเจ๊
หมายถึงเตาแก๊ส
จ้าเจ้าเจ๊
อ๋อแล้วแม่กับตาจะไปแจ้งความไหมคะ
บ่ค่ะตามหัวมันเถอะ
ทำไมคะแม่
ถือว่า เป็น อัน <laughs> ยังล่ะคือว่า จ้าฟาดเคราะห์หรือว่า ให้จดจำไว้นะ กะสิบ่ให้กะสิจื้อไว้จนตายพุ่นล่ะสิบ่ เสียอีกอะนะ
อืม
สิจื้อไว้เลยนะถ้ามาอีกบัดนี้ อาจฉันสิแกล้งความก็ได้คันมาอีกบัดนี้คันรู้จักว่าสิจื้อฮอดทะเบียนรถอีหยังสินั่นไว้บัดคันมาอีกเที่ยสอง
แม่ แม่พอจะมีความเข้าใจไหมว่า ก่อนที่มันจะถึงครั้งที่สองของเราเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะไปทำกับใครอีกอย่างเยอะแยะ
ก็จังว่า
นั่นแหละ
ก็นั่นล่ะก็สิว่าสิให้ สัมภาษณ์สิให้ฮู้จักว่ามันสิไปแพร่ไสแน่นะอยากให้ไทบ้านไทเมียงอยากให้เพิ่นฮู้จักนำอ่ะ
อืม
ว่าแม่นก็เป็นจังซี่ถูกหลอกถูกหยังคือกันนี่นะจ้ะ
ถ้าแม่ไม่ไปแจ้งความตำรวจเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะ
ก็อันนั้นก็บ่แม่ก็บ่อยากไปแกล้งปานใดดอก
ทำไมแม่ถึงไม่อยากจับเขาอะคะ
<laughs>
แม่สงสารเขาแม่กลัวเขาไม่มีเงินใช้หรอ
ก็ว่ามันบ่เสียหายหลายนะจ้ะ
4,000
จ้ะ
เสียหายไม่เยอะ
จ้ะ แต่เพียงว่าฟาดเคราะห์ไปหรือว่าเฮาก็ต้องจื้อจดจำไว้อย่างซี่นะ
อืมเป็นบทเรียนว่าอย่าไปเชื่อใครอีก
จ้าเป็นบทเรียนวันเถอะจ้ะ
อื มโอเคขอบคุณค่ะ
แล้วก็อยากบอกให้ไทบ้านไทเมียงเพิ่นรู้จักอยู่นั่นล่ะ ให้ได้จื้อให้รู้จักคือกัน
อย่า อย่าไป เชื่อใคร
จ้ะ
อืม
อย่าไปเชื่อไผ
ที่แรกก็มาอันเอาอัน ซองอัน ผงซักผ้า มาขายให้ซองละบาทแม่นบ่ล่ะ ผมก็เลยซื้อเอาว่า เขาว่ามาเป็นตัวแทนนะ พอซื้อเอาแล้วผมว่าสิเอาไปซักผ้าเขาเลยว่ามีคูปองฉลากอยู่ในข้างๆซองให้แกะเบิ่งก่อนพะนะ พอดีผมก็แกะเบิ่งเนาะ พอแกะเบิ่งแล้วมันก็ถือกัน เลยวงเดือนเลยนะซองแรก พอดีผมก็ว่าเอ้า เลื่อยวงเดือนก็ดีอยู่พอได้ใช้บัดนี้มันราคามันเป็นที่มัน2,000 <laughs> โอ้ก็เลยว่าแพงอยู่แพงก็ เปิดแล้วก็ เปิดออกแล้วก็ต้องจ่ายเงินเด้อพอพะนะเขาว่าเนาะซุ่มมาต้มตุ๋นเนี่ย พอดี บัดนี้ผมก็เลยเปิดซองที่สอง เพื่อสิหาราคา39นะ พอเปิดปุ๊บมันก็บ่มีเลยซองที่สอง ซองที่สามก็บ่มีเปิดซองที่สี่ ก็เจอเตาแก๊สได้บัดนี้ เตาแก๊สปิ้งย่างสองหัว ซุ่มมา ต้มตุ๋นนี่มันก็เลยว่า ราคา 2,000 พอดีผมก็ เอา 2,000 ก็ จ่ายตัวจ่ายอีกเป็น 4,000 พอ 4,000 แล้วบาทนี้ผมก็อู้นั่นผมบ่กล้าจับอีกหรอก <laughs> ย่านเจออีก <laughs> ก็เลยเศร้าเลยจ้ะ บาดนี้ผมว่าเอ้า แสดงว่าอัน39นี่มันสิบ่ติดในอันซองอันนี้มันบ่ล่ะซองฉลาก ผมเลยอัน เอะใจว่าเอ้า ถือหลอกถือต้มแล้ว พอดีมันก็เลยได้เงินแล้วมันก็ขับรถหนีแม่นบ่ล่ะครับ บัดนี้พอดีลูกสาวมาตอนบ่ายนี่ ก็เลยมาเบิ่งสินค้าว่าเอาสินค้าหม้องนี้มันบ่สมราคา 2,000 ดอก ลูกสาวเลยพาไปแจ้งความนั่นแหละครับ
แล้วกลุ่มคนที่มาหาคุณพ่อนี่มีทั้งหมดกี่คนนะคะ
มี3คนครับ ผู้หญิง2 ผู้ชาย1
เขา ค่ะ ค่ะเขาแนะนำตัวเองยังไงคะในการที่มาพูดคุยกับเรา
เขาแนะนำว่าเขาเป็นตัวแทนมาจากบริษัท อันผงซักผ้ายี่ห้อนี้ล่ะ
อืม
ผมก็ซื้อซองละ60แหล้วครับตามร้านมันเป็นซองใหญ่เด้ของยี่ห้อไฟไล่เนาะ
อืม อืม
บาทนี้เขาก็มาขายเนี่ยครับมันซองน้อยๆเขาขายมีเขียนว่าซอง5
อืม
บาทเนาะแต่มันเอามาขายซองละบาท
อืม อืม
ผมเลยว่าเอาซองละบาทแล้วเขาก็พอซื้อใส่
อืม
ผมก็เลยซื้อตัวนี้
อืม
มีเงินอยู่5 บาทนะก็เลยซื้อ
อืม
มันเลยให้6ซอง
อืม
ผมก็เลยว่าสิเอาไปซักผ้าเลยถึงได้ว่าเอาเขามาโฆษณาสิเนาะ
อืม
บาดนี้มันเลยเอื้อนกลับขึ้นมาว่ามีคูปองติดอยู่ข้าง เปิดออกสิมีรางวัลนะ
อืม
ก็สิได้เปิด
ค่ะ
ขี่รถอันเก๋งครับสีเขียวอ่อน
อืม พอจำหมายเลขทะเบียนแบบเป็นเลขหรือเป็นจังหวัดได้ไหมคะว่าจังหวัดไหน
จังหวัดชัยภูมิแหละครับแต่ว่าตัวเลข จำบ่ได้อ่านบ่ทัน
อืม
โอ้เขาไปแล้วเขาสิเอามาคืนบ่ว่า <laughs> อันตำรวจจับได้ก็สิได้อยู่ดอกครับ
อืม หมายถึงว่าพ่อยังหวังที่จะได้เงิน4,000คืน
ก็บ่หวังก็บ่ 100% หรอกครับหวังแค่ครึ่งเดียวบ่ได้คืนก็สร้างหัวมันเถอะ
อืม อืม
ถือว่าเป็นกรรมซะแม่นบ่ล่ะ ตะกี้เคยต้มเขาติผมเลยคิดว่าจั่งซี้นะ
อืม
บัดนี้ก็เจ้าของได้ใช้กรรมไปแล้ว
อื
ต้องเรียนนะครับว่าเคสนี้เป็นเคสซึ่ง มีผู้เสียหายมาแจ้งความกับ สถานีตำรวจภูธรมัญจาคีรีนะครับเรื่องว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ โดยประมาณ 3-4 คนนะครับ มาหลอกชาวบ้านซึ่งส่วนมากจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ออกมาทำงานอยู่ ที่หัวไร่ปลายนานะครับ แล้วบอกว่าตัวเองโชคดีได้รับรางวัลหรือว่าจะมีการจับฉลากรางวัลนะครับเพื่อจะได้สินค้าบางอย่างซึ่งในราคาถูก ต่อมาปรากฏว่าพอ จับฉลากแล้วปรากฏว่าไม่ได้สินค้าตามที่แจ้งกับการหลอกขายสินค้าราคาแพงกว่าสินค้าราคาตัวจริงนะครับ ก็ทำให้ผู้เสียหายมีได้รับความเสียหายหลายรายนะครับในเขตของมัญจาคีรี เบื้องต้น ด้วยความประสานงานของผู้สื่อข่าวในพื้นที่ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทางสภ.มัญจาคีรีพอทราบ คร่าวๆแล้วว่ากลุ่มของผู้ที่ก่อเหตุคือกลุ่มไหนนะครับอยู่ระหว่างการสืบสวน และนำตัวมาดำเนินการต่อไปนะครับตอนเบื้องต้นนี้สภ.มัญจาคีรีได้รับคำร้องทุกข์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ระหว่างการสืบสวนตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีครับ ส่วนขณะนี้ผมกับท่านปลัด นะครับท่านปลัด อาวุโสของ อำเภอมัญจาคีรีนะครับโดยภายใต้คำสั่งของท่านนายอำเภอมัญจาคีรีนะครับ ได้ออก สืบสวนภายในเขตพื้นที่นะครับภายในวันนี้นะครับเพื่อเป็นการและก็เป็นการประชาสัมพันธ์ ประชาชนในพื้นที่ในการป้องกันเหตุและก็แจ้งเหตุให้เราทราบในคราวต่อไปครับ
ค่ะในส่วนของบุคคลต้องสงสัยที่ว่า มาก่อเหตุในพื้นที่เราตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดกี่คนนะคะและเป็นคนพื้นที่ไหนอะคะท่านคะ
ตอนนี้เบื้องต้นทราบมีทั้งหมด3คนนะครับ3คน ตอนนี้คาดว่าจะเป็นคนในพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิซึ่งตรงนี้ ในข้อมูลเรายังไม่สามารถให้ข้อมูลมากไปกว่านี้ได้แต่ว่าขอเรียนว่าตอนนี้เจ้าที่สืบสวนของสภ.มัญจาคีรีได้เกาะติดสถานการณ์ไปยัง เป้าหมายแล้วครับ
อืม โอเคค่ะ ก็คือสรุปว่า คนกลุ่มนี้มาก่อเหตุในพื้นที่เราแล้วมีชาวบ้านเขาสามารถบันทึกทะเบียนรถสีรถยี่ห้อรถให้เราได้ใช่ไหมคะ
ชาวบ้านสามารถจดจำต้องขอบคุณชาวบ้านนะครับสามารถจดจำ ยี่ห้อรถ นะครับลักษณะรถสีรถแล้วก็ ป้ายทะเบียนบางตัวซึ่งทำให้เราสามารถค้นหา นะครับซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาค้นหาหน่อยแต่ว่าก็ พบกลุ่มที่น่าสงสัยเท่านั้นครับ
ค่ะ ท่านคะเห็นว่าหลังจากมีการตรวจสอบ สีรถทะเบียนรถยี่ห้อรถทุกอย่างตามนี้แล้วอ่ะเห็นว่าผู้ครอบครองรถเนี่ย กับบุคคลที่มาก่อเหตุในพื้นที่เราหน้าตาตรงนี้ชาวบ้านยืนยันว่าใช่บุคคลคนเดียวกัน
ตรงนี้เป็น คร่าวๆนะครับคร่าวๆว่า ใกล้เคียงกัน
อืม
ใกล้เคียงซึ่งจะเป็นจริงหรือเปล่านี่อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ครับ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเป็นการ ชาวบ้านยืนยันว่าหน้าคล้ายนะครับ เรายังไม่สามารถยืนยันว่าเป็นใช่หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ตำรวจได้ลงไปตรวจสอบในพื้นที่แล้วครับ
ค่ะ หากว่าเราทำการสืบสวนจับกุมได้เนี่ยบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย จะถูกดำเนินคดีในข้อหาใดคะท่านคะ
ในเรื่องนี้ ผิดเรื่องข้อหาฉ้อโกงนะครับ
อืม
เป็นการหลอกลวงปกปิดข้อเท็จจริงนะครับได้ไปซึ่งทรัพย์สินของคนอื่นข้อหาฉ้อโกงทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
ในเบื้องต้นก่อนนะครับ
ค่ะ
ส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวเราจะพิจารณาในข้อจริงต่อไปครับ
ค่ะในส่วนที่การที่เข้ามาแนะนำตัวเองว่าเขาเป็นตัวแทนบริษัทตรงเนี้ย สินค้าที่เขานำมาโชว์กับชาวบ้านน่ะ เจ้าของผลิตภัณฑ์เองเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เสียหายด้วยไหมคะ
ถูกต้องครับผมครับ
ตรงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการประสานงานไปที่บริษัทสินค้าไหมหรือยังไงอะคะท่านคะ
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ว่า
อืม
มันทางนู้นเขาจะรับความเสียหายยังไงเป็นการแอบอ้างเอาทำลายชื่อเสียงของสินค้าเขาหรือเปล่านะครับ
อืมอืม ค่ะ ค่ะค่ะ
อยู่ระหว่างการสืบสวนต่อครับ
ค่ะ
ทางเรา หลังจากที่เราได้รับทราบเบาะแสนะครับหรือรับทราบเหตุเนี่ยว่า มี แก๊งต้มตุ๋น มีกระบวนการในเรื่องของการเข้ามาหลอกลวง ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะครับเมื่อประมาณ2
ค่ะ
วันที่แล้ว เราก็มีมาตรการในเรื่องของท่านนายอำเภอนะครับท่านนายอำเภอท่านณัฐพัฒน์ ปจุภาเนี่ย ท่านนายอำเภอท่านได้สั่งการให้ฝ่ายปกครองประกอบไปด้วยปลัดอำเภอ นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับได้ ทำการออกไปติดตามสอบสวนหาข่าวแล้วในส่วนหนึ่งก็คือกำชับ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับให้มีการ ประชาสัมพันธ์ นะครับแจ้งเตือนประชาชน ให้ระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของกลุ่มบุคคล ที่มาเป็นแก๊งต้มตุ๋นเนี่ย ให้คอยเฝ้าระวังแล้วก็ตลอดจนให้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยได้คอย ตรวจสอบบุคคลแปลกหน้านะครับที่เข้ามาในพื้นที่ เพื่อจะได้มีการ ระแวดระวังแล้วก็จดจำนะครับในการจดจำ เขาเรียกว่ารูปพรรณสันฐานหรือเรื่องของยานพาหนะต่างๆนะครับของประชาชนแล้วก็ให้รีบดำเนินการในการ แจ้งเหตุให้กับทาง อำเภอแล้วก็ ทางสถานีตำรวจทราบนะครับ แล้วสิ่งสำคัญก็คือ เราเน้นย้ำให้ฝ่ายปกครองเนี่ย ให้แจ้งประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้สำรวจด้วยถ้าเกิดว่ามี พ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยรายไหนที่ได้ประสบเหตุแบบนี้นะครับมีการกลุ่มบุคคลเนี่ยมาหลอกลวงซึ่ง บางรายเนี่ยเราเพิ่งทราบว่า ชาวบ้านนี่ถูกหลอกไปแล้วนะครับหลายวันแล้วแต่ชาวบ้านไม่กล้าที่จะ มานำเสนอมาพูดอย่างเงี้ยนะครับมาแจ้งนะครับเราก็เลยได้มีการกำชับ ให้มีการสำรวจตรวจสอบ ว่ามีกี่รายที่จะต้องโดน ที่ถูกหลอกลวงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ให้รีบแจ้งรายงานเข้ามานะครับแล้วเราก็จะลงไปตรวจสอบไปติดตามแล้วก็ให้ ในเรื่องของความช่วยเหลือกับพ่อแม่พี่น้องครับ
ในเบื้องต้นเนี่ย ขณะนี้ทางอำเภอรับแจ้งมาสักประมาณกี่รายคะท่านคะ
ตอนนี้เราที่เบื้องต้นเลยนะครับเราได้รับแจ้งประมาณ2ราย ครับ
2 รายคือที่มีการ
ที่พบแล้ว
ที่พบแล้ว
เกิดเหตุแล้ว
อ๋อ
เหมือนกับ ได้มีการถูกหลอกลวงแล้วก็ได้สินค้ามาด้วยแล้วก็เสียเงินไปโดยที่ไม่สมควรกับในเขาเรียกในการที่หลอกลวงไว้นะครับครับ
อืม อ๋อ ค่ะ คือหลังจากที่ทราบเหตุอะไรแล้วเนี่ย ก็คือมีการประชาสัมพันธ์ไปยังหมู่บ้านตำบล
ใช่ครับทุกหมู่บ้าน
ให้ผู้นำชุมชนเนี่ยเขาได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านทราบ
โดยเรา ประชาสัมพันธ์ผ่านทางหอกระจายข่าวครับ
รวมถึงเป็นการป้องปรามถ้ามีคนแปลกหน้ามาเราต้องจำรูปพรรณสันฐานของตัวบุคคลแล้วก็ยานพาหนะที่ใช้เข้าไปในพื้นที่เราด้วยประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งขอเนี่ยเพิ่มเติมนะครับ เรามีการกำชับในเรื่องของให้ทุกหมู่บ้านเนี่ยได้มีการ มีมาตรการในเรื่องของการกำหนดเวรยามในการดูแล หมู่บ้านของตนเองด้วยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งต้องนำเรียนครับอย่างรายที่เกิดขึ้นเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเองซึ่งเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนบ้านกันหรือชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็ เขาก็จะได้รับในเรื่องของมีการให้เบาะแส
อืม
อย่างที่ท่านผู้กำกับนำเรียนไปก็คือจะมีการจดจำในเรื่อง
ค่ะ
ยานพาหนะเรื่องรูปหน้าตาคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมอืมอืม
ไว้มันก็เป็นการที่ ชาวบ้านได้ช่วยกันเองด้วยนะครับในตรงนี้
อืม
เรื่องนี้เองทางอำเภอก็มีการต้องบอกครับว่าเรามีการแจ้งประชาสัมพันธ์ เรื่องเหตุการณ์แบบนี้ให้กับชาวบ้านเป็นประจำทุกเดือนเลยเราเน้นย้ำอยู่แล้วครับ
ค่ะ